วัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกคนวันนี้เรามาทำอะไรกันเอ่ยวันนี้เราก็จะมา ปลูกต้นไม้นะคะ ได้ตะไคร้ที่สวนที่อยู่ที่บ้านมานะคะ จะมาปลูกที่อยู่ที่นาค่ะเพื่อนๆค่ะ ในรถเรามีอะไรกันบ้างเอ่ยพาเพื่อนๆมาชมนะคะ บ้านไร่แม่ก้อยพาทำวันนี้เราก็มาทำงานกันอีกแล้วเนาะมีตะไคร้ค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่คุณยายตัดตะไคร้มาให้แล้วโอ้ได้มาแบบหนึ่งสอง ได้มาเกือบสี่กิโลนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ได้ พุทรา สามรสที่แม่ก้อยเพาะจากเม็ดนะคะ แล้วก็กะเพราแดงกะเพราบ้านนะคะ แล้วก็ตะไคร้นี่เศษตะไคร้ที่เราตัดมาจากที่สวนข้างๆบ้านนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ ที่นี่คือบ้านไร่แม่ก้อยพาทำนะคะเพื่อนๆ ทำงานทุกวันก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูเนาะนี่ ต้นไม้มีต้นอะไรกันบ้างคะแม่ก้อย มี เอฟ ซี ถามอยู่แม่ก้อยคะได้ต้นอะไรมาวันนั้นนะก็ มีฝรั่งมีฝรั่งกิมจู รีวิวเพื่อนๆก่อน วันนี้เราจะมาปลูกฝรั่งกิมจูต้น ฝรั่งกิมจูน่าจะเป็น ห้าต้นนะคะนี่นี่ฝรั่งกิมจูเป็นยังไงคะแม่ก้อยก็ต้นใหญ่อย่างนี้ดกตลอดทั้งปีปลูกง่ายทนแล้งค่ะเพื่อนๆค่ะปลูกปีแรกก็ได้กินเลยค่ะเพื่อนๆเป็นมะขามเทศนะคะเพื่อนๆ มะขามเทศฝัก จัมโบ้สีเขียวค่ะเพื่อนๆค่ะอันนี้ก็เป็นมะขามเทศ มีฝักเขียวก็ฝักชมพูค่ะเพื่อนๆค่ะจัมโบ้เหมือนกันนะคะ ละมุดน้องเขาบอกว่าเพาะมาจากเมล็ดนะคะเพื่อนๆก็เพาะจากเมล็ดเช่นกัน มาปลูกที่นานะคะก็จะลมแรงอากาศร้อนมากคือแล้วก็ หลายที่จะดินไม่ค่อยดีนะคะดินที่นาเนาะก็จะมีความเค็ม ก็แนะนำให้เพื่อนๆหลายคนถ้าเป็นไปได้เราพยายามแบบ หาต้นที่เพาะจากเมล็ดจะดีมากๆเลยอ่ะคือถ้าเป็นกิ่งตอนได้ไหมได้นี่แต่ต้องทำโรงเรือนคุม ห่มดินดีๆรดน้ำอย่าได้ขาดคืออย่าปลูกแบบอย่าปลูกให้เทวดาดูแลค่ะเพื่อนๆคือรอดยากมากอะที่นานะจะต่างจากที่บ้านเยอะเลย ปลูกต้นไม้อยู่ที่นาเนี่ยอันนี้มะม่วงหาวมะนาวโหที่แม่ก้อยเพาะจากเม็ดนะคะ อันนี้กะเพราเพาะเองเช่นกันแล้วก็ อันนี้อะไรคะแม่ก้อยอันนี้ขิงนะคะ พุทราสามรสอันนี้ก็มะม่วงหาวมะนาวโหแล้วก็สละนะคะ แล้วก็มะม่วงนะคะมีมิ้นท์ด้วยแล้วก็มีต้นทูน ต้นทูนแล้วก็อันนี้ต้นสาคู สาคูที่อยู่ที่บ้านเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ อ่ารีวิวต้นไม้ต้นไม้น่าปลูกที่สวนนะคะ สูบน้ำขึ้นสายเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนจ๋ารดน้ำแล้ว ที่เราจะปลูกตะไคร้ค่ะเพื่อนๆค่ะขอบตรงนี้นะคะ ขอบสระตรงนี้นะคะ ก็คือเมื่อ เมื่อวันก่อนนี้แม่ก้อยขุดเนี่ยขุดตรงนี้นะคะ เพิ่มค่ะ เตรียมต่อน้ำไปแล้วค่ะเพื่อนๆ ต่อไปตรงจุดที่เราจะปลูกอยู่ดีๆอย่าเพิ่งไปขุดนะคะ ดินแข็งมากค่ะเพื่อนๆดินที่นาก็มานั่งใต้ร่มต้นพุทราค่ะเพื่อนๆมาเอาตะไคร้ไปปลูกกันเลยค่ะเรา มาค่ะเพื่อนๆตะไคร้ อ่า ได้แล้ว แม่ก้อยจะอัปเดตนะคะ คลิปที่แม่ก้อยลงสวนทุกวันให้เพื่อนๆชมนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูได้เนาะนอกเหนือจากคลิปที่ทำปุ๋ยนะคะ ลงสวนทุกวันทำอะไรปลูกอะไรไปบ้างนะคะ แม่ก้อยก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆดูได้ตลอดนะคะ น้ำเยอะน้ำเยอะ ตรงนี้ตรงนี้ ค่ะอ๋อ <laughs> เอาถุงมือให้พ่อกุ้งก่อน ค่อยๆลดน้ำไปค่ะ คุณพ่อเพื่อนดูมุมกว้าง ค่ะเพื่อนๆแม่ก้อยมาปิด เครื่องสูบน้ำ เยอะค่ะเพื่อนๆปลูกยังไงคะแม่ก้อยขาก็จะปลูกรอบตรงนี้นะคะ ที่ เป็นรอบห้องน้ำรอบบ้านหลังน้อยนะคะเนี่ยตรงเนี้ยอย่างเงี้ย เรารดน้ำไปแล้วนะคะ ตามที่เพื่อนๆเห็นเปียกๆอะค่ะ ตะไคร้ค่ะเพื่อนๆ ปลูกตะไคร้ ช่วงแรกนี่เป็นไปได้ขยันหน่อยรดน้ำทุกวันนะคะ หรืออย่างน้อยก็สองวันครั้งนะคะ อย่าปลูกแล้วหนีนะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่ารากเขายังไม่ออกมานะคะ มีปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักก็โรยบางๆได้นะคะ ไม่ไม่ต้องเยอะนะคะ ถ้าเพื่อนๆขุดแบบโคกหนองนาโมเดลนี้ตรงขอบดินจะแน่นมากนะคะ เพราะว่ารถแมคโครเขาขุดแบบขุดอัดให้แน่นคือเขาจะตบๆอ่ะ ตบๆไม่ให้ให้แน่นเพื่อไม่ให้ดินไหลลงไปนะคะ มันก็จะขุดยากหน่อย เลี้ยงน้ำก่อนเลยนะคือเขาจะตบอัดแบบรถแมคโครอ่ะเขาจะอัดแน่นเลยหลักขอบเนี่ย ตะไคร้ชอบน้ำนะคะ แต่ไม่ชอบน้ำท่วมนะคะ จุดที่เพื่อนๆปลูกก็ คำนวณด้วยว่าตรงนั้นต้องน้ำไม่ท่วมนะคะ ตะไคร้ของสวนเราเองมีพันธุ์เองก็ลดรายจ่ายในการปลูกได้เยอะค่ะ ปลูกตะไคร้ไม่ยากค่ะเพื่อนๆ คือง่ายๆอธิบายง่ายๆก็คือปลูกในที่ชุ่มๆลุ่มๆเป็นหลุม ทางอีสานเราจะขุดเป็นหลุมอย่างนี้นะคะ เพราะว่าดินน้ำมันแห้งไวแล้วก็จะขุดเป็นหลุมอย่างนี้ให้น้ำเขาขังนานๆไม่ว่าจะปลูกพริกก็ปลูกอย่างนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าอีสานบ้านแม่ก้อยเนี่ยปลูกกันอย่างนี้แหละ ซื้อจากตลาดก็ได้นะคะเพื่อนๆขาก็ไม่แพงอะเนาะที่ตลาด ถ้าเขามารับอยู่ตามแถวบ้านนี่ตอนนี้โลละแปดเก้าบาทนะคะแต่ที่ตลาดก็จะเป็นสิบสองสิบห้าแล้วแต่เจ้า หลักที่ไม่ให้ดินเขาหน้าดินเขาพังทลายลงไปเพื่อรักษาขอบสระเนาะ เราจะใช้หญ้าแฝกนะคะ แต่หลายท่านจะประสบปัญหาว่าเรา เราหาหญ้าแฝกไม่ได้ ต้องการรักษาขอบสระแบบเร่งด่วนนะคะ เราสามารถใช้ ตะไคร้แทนได้ค่ะไอ้นี่เก็บตอนไหนคะแม่ก้อยตะไคร้นี่เราแปด เก้าเดือนสิบเดือนนี่เก็บแล้วนะคะ ถ้าถ้าเพื่อนๆปล่อยไว้นานหัวจะลีบอะค่ะเพื่อนๆ ก็จะตัดลุแปลงแล้วก็ ปลูกใหม่เลยนะคะ เพื่อนๆที่อยู่ห้องแถวอยู่คอนโดแล้วก็ไปแช่น้ำ เพื่อเร่งรากออกมาได้เช่นกันนะคะ แช่น้ำในขวดน้ำอัดลมในขันได้เช่นกันค่ะเพื่อนๆค่ะโอเคแม่ก้อย ถอนได้ละ ปลูกง่ายจริงๆค่ะ ช่วงแรกอย่าขาดน้ำค่ะเคล็ดลับเลยเป็นสูตรของคุณยายแม่ก้อยเลยวิธีปลูกตะไคร้เนี่ย
ปลูกไว้มีตะข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ใช่ของที่เราทำกับข้าวเนาะ
เขาใช้ใช้ทำกับข้าว
ใช่ครับพ่อกุ้ง
อ่า เวลาเขามาเอาปลาก็
ใช่
นี่เขาก็เอาพร้อมกัน
มีปลา มีมะเขือ มีมะนาวข่าตะไคร้ใบมะกรูด เพราะว่าถ้าตัดเกลี้ยง
เราต้องเอาต้องเอารากลง
ใช่
รากลงกับพื้น
อือฮึ
แต่ถ้าเราอย่างนี้ลงฝนจะไม่ตก
<laughs>
เดี๋ยวถ้าถ้าแบบนี้แรงแน่ๆเอานี้แรงแน่ๆ เอานี้ลง
ใครใคร
ฝนจะตกตลอด
ใครเป็นคนต้นคิดตะไคร้เอารากชี้ฟ้าเนี่ย ใครเป็นคนต้นคิดเนี่ย ตะไคร้
ให้ปลูกให้มีหลายๆอย่างแต่ตอนนี้เรา เราต้องปลูก ตะไคร้ก่อนเพราะว่า เราไม่มีตะไคร้เลย
ใช่ค่ะ
แต่เราตรงเมื่อก่อนเรามีตรงนู้น
ใช่ค่ะ
แต่หมดรุ่นไปแล้ว
หมดรุ่นไปแล้วค่ะเพื่อนๆยังไงปีหนึ่งอ่ะเพื่อนๆต้องโละไงเขาก็หัวจะลีบอะค่ะ
แต่จะอยู่ที่สวนถ้าเรามี ถ้าเรามีบ้านเล็กๆหรือว่ามีห้องน้ำมีอะไรเราก็ดูแลได้เมื่อก่อนเราก็แค่วิ่งไปวิ่งมา
ใช่
วิ่งไปวิ่งมาเราก็จริงๆอยู่ห่างจากบ้านไม่นานไม่ไกล
สักประมาณเท่าไหร่คุณพ่อจากบ้านเรา
สามกิโล
สามกิโลจากบ้านเรามาที่สวนแม่ก้อยพาทำอะค่ะ
ไม่ถึงกับประมาณสองกิโล
ไม่ถึงคุณพ่อเราบ้านเราไม่ได้ไกลขนาดนั้นอ้าวน้องกิวพี่ไกด์พี่โกกีไม่อยู่นะคะ ไปโรงเรียนกันค่ะ มีแต่พ่อจ๋าแม่จ๋ามาสวนกันนะคะ วันนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะปลูกต้นไม้ใหญ่ๆก็ เราต้องห่มดินอย่างนั้นก่อน
ใช่ค่ะ
แต่ตะไคร้นี่เราเสี่ยงได้
ใช่ค่ะ เพราะเพราะว่าเราก็ปลูกเนี่ยเพื่อนๆที่ที่สวน คุณยายคุณยายแม่ก้อยก็ปลูกอย่างนี้แหละไม่ไม่ไม่ยุ่งยากไม่ไม่ต้องห่มก็ได้สำหรับตะไคร้นะคะเพื่อนๆแล้วก็เราก็มาใส่ปุ๋ยคอกปูนขาวโดโลไมต์ขี้เถ้าถ่านอะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะ ใส่ตามหลังก็เป็นอีกสูตรหนึ่งคือมาใส่ปุ๋ยตามหลัง หลังจากที่ปลูกไปแล้วได้เช่นกัน
ห้ามเอาหัวลงห้ามเอาปักหัวลง เดี๋ยวฝนจะไม่ตก
ไม่จะไม่ตกไม่ต้องการนะคะ ง่ายๆอย่างนี้เลยเลี้ยง
ทำไมทำไมต้องเอ็นเอ็น
เพราะว่ามันจะฝืนธรรมชาติค่ะแล้วเขาจะ เป็นการกระตุ้น ให้รากเขาออกเร็วค่ะ
เขาบอกว่ามันตรงๆเนี่ย มันจะ
มันเปอร์เซ็นต์มันล้มมี
ไม่
ยังไงคะ
รากก็จะทำงานหนักที่หาอาหารขึ้นไปเลี้ยง
อ๋อ
ใบมากเกินไป
ค่ะ
แต่ให้มันอยู่ระนาบเดียวกันนี่จะ ไม่เขาคิดว่ามันชูตรงนี่มันจะนั่นอย่างเดียว ต้องรอดจริงๆอ่ะ ประมาณนั้นแต่ไม่ไม่ไม่ใช่ตรง
โอเคค่ะ
นอนแล้วก็มดเอาไปกินหมด
นอนถูกเลย
ใช้แรงงานผู้หญิง ครับ ใช้แรงงานหน่อย ในฐานะที่ชอบปลูกต้นไม้ไอ้สามหัวประมาณนี้เนาะ
สามหัว
สามต้น
ต่อหลุม
เผื่อ
เผื่อตายเผื่ออะไรนะคะเพื่อนๆ
เผื่อเขาตาย แต่จริงๆก็จะเหลือหัวเดียวแต่จริงๆถ้าเขาแตกแล้วมันโอ้มันเยอะ
เยอะมาก
เยอะเรามีสาย ดึงน้ำมาจากตรงนู้นเลย ทำไมต้องตัดปลายด้วย
เป็นการลดการคายน้ำค่ะคุณพ่อ
ครับปลูกได้เยอะแล้วเนี่ยเรา เดี๋ยวผมจะไปขนฟางมาคลุมหน้าดินท่าหน่อยว่าไม่ได้ถ้าดินที่นาถ้าดินที่บ้านไม่เป็นไรนะปลูกอย่างนี้ก็เกิดแล้วนะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าดินที่นาแล้ว
มันมันมีความแห้งกับลมแห้งกับลมจะทำให้ดินแห้งไว พืชจะ ขาดน้ำเร็วมากการปลูกต้นไม้ที่นานี่ ต้องถือหลักว่าความชุ่มชื้นนี่ต้องมีเยอะแล้วก็มีความยาก กว่าปลูกที่บ้านเยอะค่ะ ฟางก็จะมีข้อดีคือจะเก็บน้ำได้ ได้ดีกว่าแล้วก็ ถือว่าหมดต้นทุนไม่เยอะเพราะว่าเป็นฟางในนาข้าวเรา เพื่อนบางท่านไม่มีแถวอีสานเขาก็จะมีฟางอัดก้อนอยู่ค่ะเพื่อนๆถ้าปลูก อยู่ในบ้านอยู่ในสวนของเพื่อนๆนะคะไม่ร้อนแบบแม่ก้อยสามารถใช้มะพร้าวสับแทนได้นะคะ
จริงๆถ้าตะไคร้ที่อยู่ในบ้านนี่ไม่จำเป็นต้องห่มต้นเท่าครก ใบปกดิน
คืออะไรครับ
ตะไคร้
อะไรครับผม
ใช่ไหม
แม่นแล้ว
สมัยเด็กๆที่เขาชอบถามกันต้นเท่าครกใบปกดินคืออะไร
<laughs> มุกเฉยเฉย แม่ก้อยกับพ่อกุ้งเล่นมุกเฉยมาก แต่อย่าไปพูดให้เด็กๆสมัยนี้ได้ยินนะเพื่อนๆนะเขาเขาไม่รู้นะ <laughs> มุกมุกคนสูงอายุจริงๆเลย
นี่ฟางนี้มีประโยชน์จริงนะเนี่ย
ใช่ค่ะมีแร่ธาตุสารอาหารเยอะมากค่ะคุณพ่อไนโตรเจนฟอสฟอรัส โพแทสเซียมแมกนีเซียม
ชอบที่สำคัญที่ห่มดินนี่แหละ
โอ้สวยจัง
นี่ห่างกันเมตรนึงนะ
อ่าฮะ
ที่ทำเนี่ย
ค่ะ
ห่างกันหนึ่งเมตร
โอ้ คุมฟางแล้วสะใจจริงๆเลย <laughs> เจ้าของฟางไหม
อะไร
คุมฟางเยอะดี ดีมากค่ะไม่เป็นไรค่ะ ก็กลายเป็นปุ๋ยอะค่ะเพื่อนๆจ๋าย่อยสลายก็กลายเป็นปุ๋ยให้เรานี่แหละค่ะ
ฟางนี้เราเราเก็บ เองมันจะเป็นฟางเส้นยาว
ใช่ค่ะเพื่อนๆ
แต่ถ้าฟางที่เขาอัดเนี่ยมันเป็นฟาง ฟางแบบ
อ่า
เส้นเล็กๆอ่ะ
อืมค่ะ เราปลูกอะไรเราก็จะ โพสต์ให้เพื่อนๆชมตลอดนะคะ อย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆตรงนี้น้ำไม่ท่วมนะคะเพื่อนๆแต่ภาคล่างไม่ได้นะคะปกติที่นาจะมีน้ำท่วมนะคะเพื่อนๆจ๋าไม่ว่าจะเป็นภาคไหนนะ
น้ำไม่ท่วมแน่ๆ
<laughs> เราเรารู้แล้วท่วมเหมือนกันหมด
เขาถึงขุดมาเป็นโคกหนองนานี่ จริงๆน้ำท่วมก็จะมาแค่เบิร์มแรกนั่นแหละ
อืม อย่าลืมนะเพื่อนๆแม่ก้อยมี
เนี่ยเขาถึง
คันดินขอบกั้นอีกนะ
เนี่ยเขาถึงว่าให้ให้ปลูกเป็นโคกหนองนา
เป็นทางรอดของเรานะคะเพื่อนๆ
โคกหนองนาตรงที่หลุมเขาเรียกเป็นที่โคกเราปลูกข้าวอย่างเดียว ถ้าปลูกข้าวอย่างเดียวคืออยู่ในนา
ค่ะ
ก็คือน้ำท่วมอย่างเดียว แต่ถ้าเราจะปลูกแบบผสมผสานเราก็ต้องมี มีพื้นที่เป็นโคกด้วยก็ก็คล้ายๆอย่างนาน้ำก็ลงไปขนาดนั้นแต่เราไม่เห็นเราอยู่ใต้ดิน
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่ถ้าถ้าหน้าหน้าที่เราทำนาน้ำมันก็ขึ้นมาท่วมข้าวตรงนี้ไง
ค่ะ
ทำให้นี้แต่ว่าตรงที่เราขุดสูงก็คือเป็นโคกคือจะไม่ท่วม นั่นแหละ จริงๆอ่ะหน้านี้หน้าเป็นหน้าแล้งเนี่ยแห้งลงไปใต้ดินก็คือตรงนี้แหละ
ตรงนี้แหละที่เพื่อนๆเห็น
แต่ พอเราขุดร่องเราถึงเห็นน้ำไง
ค่ะว้ายปลาเพื่อนๆโอ้ เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ยปลาตัวเบลอเลยอะ
กินกับตะไคร้ที่พอดีเลย
ปลานิลค่ะเพื่อนๆค่ะไคร้ค่ะที่แม่ก้อยแกะ กาบเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปปลูกเพิ่มค่ะเพื่อนๆ เราก็จะปลูกข้างละ ข้างละสิบห้าหลุมค่ะเพื่อนๆนี่เลย นี่ตรงนี้นี่ค่ะ โอ้โห แป๊บเดียวสองแรงแข่งขัน งานเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะเราปลูกตะไคร้นะคะ เพื่อกันดิน ที่ขอบสระนะคะพังทลาย <laughs> อยากให้รองเท้าใหม่ ดูฝีมือพ่อกุ้ง ต่อท่อน้ำแบบประหยัดค่ะ ไม่มีหลุดเลยนะเนี่ยฝีมือดีมาก ปลูกเสร็จแล้ววันนี้นะคะตะไคร้ได้งานส่งสวนแล้ว <laughs> เราก็จะมาทำปลูกวันละอย่างสองอย่างทำไปเรื่อยๆนะคะอย่าหยุดนะคะเพื่อนๆค่ะ ทำไป เพื่อนๆได้สวนสวยๆต้นไม้เยอะๆเต็มสวนแน่นอนพื้นที่เยอะพื้นที่น้อยขยันปลูกได้เลยนะคะ นะคะพ่อกุ้งปลูกวันนี้รู้สึกไงบ้างคะได้มาปลูกตะไคร้แล้วเสร็จแล้วหนึ่งงาน
ค่อยๆปลูกวันละต้นก็ได้ ก็ได้ตั้งสามร้อยหกสิบห้าต้นนะ
กินแล้ว
ไม่กินแต่ว่าชิมดูเป็นน้ำจืดครับ
อ่า
แต่เรามาขุดตอนช่วงแรกๆเมื่อปีแรกๆอ่ะตรงสระกลางอ่ะเป็นน้ำ
ค่ะ
เค็มเลยนะ
เอออ่ะให้เพื่อนๆดูก่อนสากลางอยู่ตรงไหนครับแม่ก้อยรีวิวรีวิวรีวิว
เหมือนกันนี่เลย
ใช่แข็งจนไม่คิดว่าจะปลูกอะไรก็โตเนาะ ใช้ความเพียรนะคะ
เหมือนกันนี่เลยพอมีต้นไม้แล้วดินใต้ต้นไม้นุ่นนุ่มมากเลย
อืมใช่ใช่เนี่ย เอามือเอามือไปคุยคุยกุยกุยดินได้เลยค่ะเพื่อนๆนิ่มอะค่ะใต้ต้นไม้นะจุดจุดที่มีใต้ต้นไม้เพราะเราก็ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอะไรแล้วก็ราดรดจุลินทรีย์ตามปกติของเราอยู่แล้ว นี่ก็คือเป็นที่ใหม่เลย อ่าเพื่อนๆคะนี่ดูซะก่อนนะมันก็มีมัลเบอรี่เลยนะเพื่อนๆนะนี่จะเปรี้ยวๆเฮ้ยเอาอย่าง
มัลเบอรี่หน้าแล้ง
อืมเปรี้ยว อร่อยมาก สดๆจากต้น อืม เปรี้ยวมากนี่ดูหนึ่ง โอ้ ไม่ก้อย ได้ผลไม้กินแล้ว อืม อืม ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อ่าอย่าให้พ่อกุ้งเย็นคนเดียวนะคะเพื่อนๆ
อากาศเย็น
อากาศเย็นมากน้ำเย็นจริงๆน้ำเย็นมากค่ะเพื่อนๆไม่ร้อนอ่ะ ถ้าบางท่านปลูกตะไคร้ในบ้านนะคะก็รดเช้ากับเย็นได้นะคะตะไคร้เนี่ย ช่วงแรกค่ะเพื่อนๆเน้นๆช่วงแรกได้ เน้นให้รากเขาออกมา
อืมปลูกได้เยอะมากนะเนี่ย
ดูนะเข้ามาอย่างนี้เลย จะได้ที่ดินจะได้ชุ่มๆ
อันนี้เขาจะลดแบบฝนตกนะครับ
จะได้รู้ว่าดินยุบขนาดไหนคะ เดี๋ยวจะลดดูหน้าดินด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ
ถ้าเราไม่มีน้ำแล้วเราอยู่ไม่ได้เนี่ยณตอนนี้เวลา
บ่ายหนึ่ง
บ่ายสองโมงแล้ว
บ่ายสอง แล้ว
ร้อนมาก
ร้อนมากแต่แต่น้ำเราเย็นเย็น
จริงๆเรามาลดตอนเย็นก็ได้เนาะตอนเย็นกับตอนเช้าต้นไม้ก็ชอบแต่ว่าอันนี้เราเพิ่งปลูก
เราเพิ่งปลูกอย่าต้องต้องรี
ปกติเขาจะปลูกตั้งแต่ตีห้า
ใช่ค่ะ
จนถึงสองโมงเช้า
สองโมงสามโมงได้อยู่
งานในสวนนะ
สำเร็จแน่นอนเพื่อนๆค่ะ อย่างแล้วก็เพียรพยายามศึกษาตลอดไม่ดีแล้วก็ปรับปรุงพัฒนาเสมอนะคะ แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมนะคะ คลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะ จนจบคลิปวิดีโอนะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมนะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะ แล้วแม่ก้อยก็จะอัพคลิปปลูกอะไรทุกวันก็ให้เพื่อนๆดูอย่างนี้ตลอดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ โคกหนองนาโมเดลของเราค่ะเพื่อนๆนี่ ดูไปพร้อมกันเลย